MatichonPodcast
MatichonPodcast การเปลี่ยนชื่อฐานทัพกลับไปกลับมาของรัฐบาลอเมริกันนั้น เป็นเรื่องของการเมืองแท้ๆ โดยโกวิท วงศ์สุรวัฒน์ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้สร้างตัวขึ้นมาส่วนหนึ่งจากการใช้ทาสผิวดำจำนวนหลายล้านคน ที่ถูกจับตัวจากทวีปแอฟริกามาเป็นแรงงานในไร่นา โดยเฉพาะในการปลูกฝ้ายซึ่งเป็นสินค้าหลักของดินแดนทางภาคใต้ของสหรัฐอเมริกา โดยการใช้ทาสผิวดำนี้ได้รับการรับรองจากรัฐธรรมนูญอเมริกาว่าถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งๆที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อตั้งขึ้นโดยอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่ต้องยึดถือหลักความเสมอภาคของบุคคลเป็นปกติอยู่แล้ว จึงเป็นสาเหตุให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2404 ถึง 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2408 เพราะทางชาวอเมริกันในภาคเหนือต้องการเลิกทาส ส่วนชาวอเมริกันในภาคใต้ถือว่าทาสเป็นสถาบันของทางภาคใต้ และทาสนั้นไม่ใช่มนุษย์ หากแต่เป็นสัตว์เลี้ยงต่างหาก ครั้นสงครามกลางเมืองอเมริกาสงบลง โดยฝ่ายทางภาคเหนือชนะสงคราม และทำการยึดครอง และปกครองฝ่ายภาคใต้อยู่ 12 ปี และสร้างความเคียดแค้นให้กับชาวอเมริกันทางภาคใต้มาจนถึงปัจจุบัน ครั้นทางฝ่ายภาคใต้ได้รับการปลดปล่อยมลรัฐทางใต้กลับมามีอำนาจในบริหารงานในรัฐของตนเองอีกครั้ง หลังจากที่รัฐบาลกลางเข้ามาแทรกแซงตลอด เมื่อพ.ศ. 2420 ทำให้นักการเมืองชาวภาคใต้ของสหรัฐอเมริกา ต่างมุ่งที่จะเข้าไปมีตำแหน่งในคณะกรรมาธิการทางการทหารของสภาคองเกรส ซึ่งมีอำนาจในการควบคุมงบประมาณทางการทหารของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด สหรัฐอเมริกาเองก็มีสงครามไม่รู้จักหยุดหย่อน ทำให้สหรัฐอเมริกามีรายจ่ายทางทหารเป็นร้อยละ 39 ของรายจ่ายทางทหารโลก ยังมีขีดความสามารถทั้งในการป้องกันประเทศและการแผ่อำนาจ มีเทคโนโลยีก้าวหน้า ทำให้สามารถวางกำลังทหารได้ทั่วโลก และมีฐานทัพอีกประมาณ 800 แห่งนอกประเทศ การที่เหล่านักการเมืองชาวภาคใต้ของสหรัฐอเมริกาเข้ายึดครองตำแหน่งสำคัญในคณะกรรมาธิการทหารของสภาคองเกรสได้แล้ว ก็ใช้อิทธิพลในการควบคุมงบประมาณที่ใช้สร้างฐานทัพต่างๆของกองทัพอเมริกัน ด้วยการตั้งชื่อฐานทัพหลายแห่งตามชื่อของนายทหาร หรือบุคคลสำคัญของทางรัฐบาลของฝ่ายภาคใต้ ซึ่งความจริงแล้วบุคคลที่ได้รับเกียรติเอาชื่อไปตั้งเป็นฐานทัพทางการทหารเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นกบฏต่อประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้น มีฐานทัพ 9 แห่งในสหรัฐอเมริกา ล้วนแล้วแต่มีชื่อนายทหารกบฏเหล่านี้ คือฐานทัพแบล็ก ในมลรัฐนอร์ทแคโรไลนา จัดเป็นหนึ่งในฐานทัพทหารที่ใหญ่ที่สุด และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในพ.ศ. 2461 ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฐานทัพนี้ตั้งชื่อตามนายพลเบรกตันแบล็ก ซึ่งเป็นนายพลชาวใต้ในช่วงสงครามกลางเมือง โดยนายพลแบล็กเป็นนายพลของฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นฝ่ายที่สนับสนุนการคงไว้ซึ่งการเป็นทาสในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีฐานทัพที่ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่นายทหารกบฏและกบฏคนสำคัญของชาวภาคใต้ เช่น ฐานทัพเบนนิง อยู่ที่มลรัฐจอร์เจีย ฐานทัพพิกเกตในมลรัฐเวอร์จิเนีย ฐานทัพฮูดในมลรัฐเท็กซัส ฐานทัพกอร์ดอนในมลรัฐจอร์เจีย ฐานทัพลีที่มลรัฐเวอร์จิเนีย ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่แม่ทัพใหญ่ของฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ฐานทัพ เอพีฮิลในมลรัฐเวอร์จิเนีย ฐานทัพรักเกอร์ในมลรัฐอลาบามา ฐานทัพโพกในมลรัฐลุยเซียนา การตั้งชื่อฐานทัพตามชื่อของนายพลแบล็กและนายพลฝ่ายสมาพันธรัฐอื่นๆ เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงมานานหลายทศวรรษ จนกระทั่งกระแสการเหยียดเชื้อชาติกลับมารุนแรงอีกครั้ง หลังการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์ ชายผิวดำที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวใช้เข่ากดบริเวณลำคอจนขาดอากาศหายใจในมลรัฐมินนิโซตาจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 ที่ปลุกให้ชาวอเมริกันลุกฮือประท้วงทั่วประเทศครั้งใหญ่ เกิดแฮชแท็กแพร่หลายว่า Black Lives Matter หรือชีวิตคนผิวสีดำก็มีความหมาย หลังจากนั้นทั้งธงสมาพันธรัฐอเมริกาและอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดเชื้อชาติก็ถูกปลดและทุบทำลาย อาทิ อนุสาวรีย์ของเจฟเฟอร์สัน เดวิส อดีตประธานาธิบดีของกลุ่มรัฐฝ่ายใต้ อนุสาวรีย์ของนายพลโรเบิร์ต อีลี แม่ทัพใหญ่ของกองทัพฝ่ายใต้ ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ออกประกาศห้ามการใช้ธงสมาพันธรัฐอเมริกาในกองทัพ หลังจากมีนโยบายยกเลิกการประดับธงของฝ่ายใต้ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความแตกแยก และในพ.ศ.
2564 ทางสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ตรากฎหมาย National Defense Authorization Act ซึ่งรวมถึงข้อกำหนดให้มีการเปลี่ยนชื่อฐานทัพทหาร ที่ตั้งชื่อตามนายพลฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกาทั้งหมด แต่ครั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ไปหาเสียงที่มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อปีที่แล้ว ได้สัญญากับชาวนอร์ทแคโรไลนาว่า ถ้าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว เขาจะเปลี่ยนชื่อฐานทัพลิเบอร์ตี้กลับมาเป็นฐานทัพแบล็กตามเดิม เนื่องจากมีทหารผ่านศึก และสมาชิกสภานิติบัญญัติบางส่วน ที่ไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงชื่อก่อนหน้านี้ โดยให้เหตุผลว่า ฟอร์ตแบล็กเป็นชื่อที่คุ้นเคยและเป็นที่ยอมรับของคนในท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นชื่อที่มีความผูกพันกับประวัติศาสตร์ของฐานทัพสหรัฐแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ดังนั้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ นายพีท เฮกเซต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ได้ลงนามในคำสั่งเปลี่ยนชื่อฐานทัพลิเบอร์ตี้ที่มลรัฐนอร์ทแคโรไลนา กลับมาเป็นฐานทัพแบล็กดังเดิม แต่เนื่องจากกฎหมาย National Defense Authorization Act กำหนดว่าฐานทัพทั้งหมดของสหรัฐอเมริกา ห้ามใช้ชื่อตามนายพลฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกาโดยสิ้นเชิง นายพีท เฮกเซตจึงอ้างว่าฐานทัพแบล็กที่เปลี่ยนชื่อนี้ เพื่อเป็นเกียรติแก่พลทหารโรแลนด์ เอล แบล็กแห่งกองพลพลร่มที่ 17 ในการรบที่ยุทธการตอกลิ่ม ที่ประกอบวีรกรรมแย่งรถพยาบาลของข้าศึกในระหว่างการรบ เพื่อนำเอาทหารอเมริกันที่บาดเจ็บ 4 นายกลับมาส่งที่โรงพยาบาลสนามที่เบลเยียมได้โดยปลอดภัย ก็เลี่ยงการผิดกฎหมายไปได้เหมือนกัน นับว่าเป็นทางออกแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แบบไปได้เหมือนกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ